<sighs> ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ดูลิ เฮ้ยโซล่าตื่นแล้วเหรอ เอ้ย ให้ตายสิหัวฉันนั่นคือผลที่นายป้อนแสงแดดให้ต้นไม้ไงล่ะฮู้ฮู้ เฮ้ยหุบปากไปเลยดูดิ แล้วหญิงเป็นไงบ้าง เธอสบายดี ปล่อยให้เธอพักผ่อนไปเถอะ เออ ว้าว เธอสบายจริงๆนะเนี่ย ก็พักผ่อนเถอะเดี๋ยวตอนนี้ฉันจะจัดการเอง นี่มันก็ใกล้มืดแล้ว เขาปกป้องเราเป็นเวลาหลายชั่วโมงจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ให้ตายสิ นายกำลังทำตัวมีความรับผิดชอบเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ส่งแว่นกันแดดของฉันมาอยู่นี่เลย อ้าวอ้าวสุภาพจังเลยนะที่มาสั่งฉันตอนเนี้ยเนี่ย เฮ้ย ฉันรู้ว่านายกำลังซ่อนไว้ของฉันอยู่ การที่นายไม่ยุ่งกับของของฉันเนี่ย มันเรื่องสนุกกันใช่ไหมเนี่ย อ้าว ฉันไม่ได้พยายามซ่อนแว่นตาของนายเลยนะ คุณนักสืบแค่อยากจะดูตาสีเงินของนายนานๆก่อนนี้นะ จริงดิ เฮ้ย ช่างเถอะ ทรงกลมแสง ว้าว เอาล่ะ ทีนี้ก็ส่งไม้พายมาอย่างนี้ เอ้ย เดี๋ยวสิ เอ้ย ใกล้เกินไปแล้วนะ แล้วอะไรนะ ไม่ได้ นายจะพายเรือได้ยังไงอะแล้วก็อย่าขยับมากเกินไปสิ ใช่ไง นายแค่หยุดแล้วก็ส่งไม้พายมาให้ฉัน เอ๊ดูสิ เนี่ย ไม้พายเนี่ยมีหนามนะ ถ้านายใช้มันอ่ะ อาจจะบาดเจ็บได้ ทำให้มันไม่มีหนามสิ ไม่อ่ะ นี่นายคิดได้ไงว่าฉันไม่ควรที่จะพายเรือเนี่ยเอ้ยช่างเถอะแค่ ดูลี่ อะไรนะ ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงฉันจะไม่ส่งไม้พายที่ไม่มีหนามหรอกนะ นั่นเลือดมือนายเหรอ นายบาดเจ็บเหรอ ไอของนายเนี่ยเลือดอาการบาดเจ็บ นายนี่น่าจะเหนื่อยจนเห็นภาพหรอนะโซล่า ไม่ต้องมาแอบเลยนะ เห็นแผลนายก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้สังเกต เพราะมันมืดและถุงมือนายก็เป็นสีดำอีกดูดินอกจากมือคุณยังมีแผลที่อื่นไหม อย่าบอกว่าคุณจะบาดเจ็บเมื่อคุณสัมผัสกับหนามพวกนั้นน่ะ แล้วทำไมคุณถึงไม่รักษาแผลตัวเองก่อนล่ะ โซล่า คุณต้องใจเย็นโอเค ฉันเป็นหนามนะ หนามอะทำร้ายฉันไม่ได้หรอก และอย่าง มือฉันอาจยุ่งเหยิงนิดหน่อยอะแต่ฉันก็ไม่รู้สึกเจ็บเลย ไม่ใช่ว่าฉันเจ็บมาก แต่นายไม่ควรคิดมากเรื่องเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายนายก็บาดเจ็บจริงๆนะ ไอ้คนโกหก นายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยโซล่า ฉันพยายามอธิบายนะเนี่ย ก็ฉันได้ยินอย่างนั้นนี่ นายก็เป็นแบบนี้เสมออ่ะ เวลาบาดเจ็บหรือมีปัญหาอะไรอ่ะ นายก็ไม่เคยบอกฉัน น่าหงุดหงิดจริงๆ โอเค โอเค ฉันขอโทษ ถ้าฉันคิดอะไรอยู่ ฉันจะบอกทุกอย่างเลยนะ โอเค หวังว่าคุณจะทำอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย ในสุด ฉันก็ทำให้คุณเชื่อ เฮ้ นายพูดอะไรเหรอ ไม่มีอะไรหรอกนะ แต่เลือดนี้ไม่ใช่ของฉันหรอกนะ เออ แล้วมันเลือดใครอ่ะ ก็เป็นเลือดบนหัวนายนั่นแหละ ตอนนั้นน่ะ นายโดนไม้กระแทกหัวใช่ไหมล่ะ เลือดออกมาเต็มเลย แต่ว่าไม่เป็นไร ฉันรักษาให้แล้ว เฮ้ อะไรนะ หัวฉันเลือดออก เดี๋ยวก่อนนะ แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ ฮ่าฮ่าฉันล้อเล่น เลือดของคุณอยู่ตรงนั้น แล้วที่มือของฉันน่ะ ฉันได้รับบาดเจ็บต่างหากล่ะ เฮ้ย ดูลิอย่าทำให้ฉันสับสนได้ไหมเนี่ย แล้วอะไรเหรอ คุณหมายถึงอะไร คุณจะไม่รักษาตัวเองเหรอ รักษาอะไรเหรอ เอ๊ะอันนี้เอาจริงดิ นั่นมันแผลของนายแน่นอน นายไม่คิดจะตั้งใจปล่อยมันไว้อย่างนั้นใช่ไหม เออ มันไม่เป็นไรหรอก เอาล่ะ เอาล่ะ คุณคิดมากเกินไปแล้ว พักผ่อนเถอะ นี่ฉันจริงจังนะ อะไรกันเนี่ย นายแน่ใจจริงเหรอ เลือดมันยังอยู่บนมือนายอยู่เลยนะ เขาอยู่ห่างจากแสง ฉันไม่สามารถดูสีหน้าตอนนี้ของเขาได้ นายไม่ได้โกหกฉันอีกแล้วใช่ไหม ฉันหมายความว่าอย่างนั้นโซล่า เขาเป็นอะไร ทำไมถึงทำตัวแปลกๆกันแน่เนี่ย ทำไมเขาเยียวยาเราแต่ไม่รักษาตัวเองเนี่ยนะ ฉันรู้ว่ามันเป็นแค่บาดแผลเล็กๆ แต่ทำไมเขาถึงไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าตอบสนองกับสิ่งนี้เลย เริ่มรู้สึกกังวลขึ้นมาแล้ว นาย ทำไม เขาคงซ่อนอะไรบางอย่างจากฉัน ฉันเป็นคนที่ไม่ไว้ใจเขาเท่าไหร่ นั่นเป็นพลังของเขา เขารู้ดีกว่าใครๆ เขาควรอธิบายเหตุผลของตัวเองสิ ฉันแค่ นี่ฉันจะทำมันอีกครั้งแล้วเหรอ ทำเป็นว่าฉันรู้ดี รู้ดีกว่าเขา ฉันแค่กังวล ถ้าเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันไม่รู้เกี่ยวอะไรกับเขา มันจะทำให้เราแตกแยกกันไหม มาเร็วโซล่า เหมือนตอนนี้ ถ้าเขาเป็นเด็กที่โชคดี เขาคงฉลาดแล้วก็มีน้ำใจได้ นายคิดว่าฉันไม่สามารถต้านทานกับรอยขีดข่วนนี้ได้เหรอ ฉันไม่ได้อ่อนแออย่างที่นายคิดนะ รู้ไหม รู้ไหม ฉันไม่อยากให้นายกังวลเรื่องนี้เลยนะ โอเคไหม ฉันไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ฉันไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาโกหก หรือว่าพูดจริงกันแน่ ฉันไม่เข้าใจเขาเลย ฉันหวังว่าฉันจะรู้จักเขาดีกว่านี้ โอเค ไอสัตว์เอ้ย แม่งดองงานนี้มาเป็นเดือน แม่งโคตรเจ็บคอเลยพอกลับมาพากย์เนี่ย โอ้ยเจ็บคอ <laughs>